ดาราที่คนไทยรักมากที่สุด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนักข่าวอินดี้นะครับวันนี้ก็อยากจะมาขอนำเสนอกับเรื่องนี้ครับดาราที่คนไทยรักมากที่สุด ต้องบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าถามว่าดาราเนี่ยคู่กับอะไรหลายคนคงจะตอบว่าแฟนคลับใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าไม่มีแฟนคลับดาราก็อยู่ยากขาดคนรักคนนิยมชมชอบผู้จัดละครหรือเจ้าของแบรนด์เนี่ย จะมาจ้างได้ไงล่ะ วันนี้ครับผมเลยจะพามาดู10อันดับนะครับดาราที่คนไทยรักมากที่สุดครับ เพื่อนๆรอใจเย็นๆแล้วก็ชมไปพร้อมๆกันนะครับถ้ารู้จักท่านใดชอบคนไหนคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับ อันดับที่10ครับแอนทองประสม แล้วก็คุณแอนนี่โอ้โหตาสวยคมมากเลยครับตอนนี้เธอก็เป็นผู้จัดแล้วใช่ไหมล่ะครับ นี่ฮะ นี่ อุดหนุนยายครับ อันดับที่9ต่อเลยครับบี้สุกฤษฎิ์ ก็เขาก็เป็นนักร้องนะครับคุณบี้นะครับผม นี่ฮะ หล่อมากครับคุณบี้ อันดับที่8ครับติ๊กเจษฎาพรครับ พระเอกตลอดกาลครับคนนี้ โห หล่อมานานมากเลยครับ นี่ฮะ ใครที่เป็นแฟนคลับก็คอมเมนต์ทักทายกันได้เลยนะครับนี่เข้มๆเลยฮะ อันดับที่7ครับเป๊กผลิตโชคครับ ใครที่รู้จักท่านนี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ อันดับที่6ครับณเดชน์โคกิมิยะ โอ้หล่อมาดเข้มครับ นี่ครับพี่แบรี่นั่นเองนะครับผม นี่รูปนี้หน้าชัดหลังละลายจริงๆครับ โอ้โห อยากได้กล้องมาถ่ายแบบนี้มากๆเลยครับ อันดับที่5ครับยาย่าอุรัสยาครับ นี่ ใครที่เป็น FC คุณยาย่าแฟนคลับคุณยาย่า คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับ ตาสวยมากเลยอ่ะยาย่า นี่ ยิ้มสวยน่ารัก อันดับที่4ครับตูนบอดี้สแลม พ่อพระใจบุญจริงๆครับคุณตูน เป็นนักร้องชื่อดังด้วยครับ เนี่ย อันดับที่3ครับอ้ำพัชราภา เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่เลยนะครับ คุณแม่ตลอดกาลนะครับผม ยิ้มสวยมากเลยฮะ อันดับที่2ครับแอปทักษะออนนั่นเองครับ นี่ฮะ เชื่อว่าหลายๆท่านที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ปลื้มคุณแอปมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ยังไงก็กดไลค์ให้กันด้วยนะครับผม อันดับที่1ครับเพื่อนๆ เบิร์ดธงชัยครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดเลยนะครับนี่ฮะ โอ้นั่นเลยครับเพื่อนๆหมดแล้วครับ ใครรู้จักท่านไหน เป็นแฟนคลับท่านใดคอมเมนต์พูดคุยทักทายเพื่อนๆกันด้วยนะครับผม และก่อนจากกันเนาะ ก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ข่าวต่อไป สวัสดีครับผม